จากเหตุการณ์เพลิงไหม้รถบัสนักเรียนที่ไปทัศนศึกษานะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาก็คงยังจะเป็นข่าวที่ตราตรึงอยู่ในใจของพวกเรานะครับด้วยความเศร้าสลดด้วยความเสียใจนะครับในการสูญเสียครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้หรือว่าเยียวยาทางด้านจิตใจแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนี่ก็คือว่าจะทำอย่างไรถึงจะสร้างระบบความปลอดภัยให้มันเกิดขึ้นทั่วประเทศหลายคนมองไปถึงโมเดลของสหรัฐอเมริกาวันนี้มีรายงานจากเสียงอเมริกาภาคภาษาไทยนะครับผู้ปกครองเด็กนักเรียนไทยที่อยู่ในอเมริกาเขามีความรู้สึกอย่างไรและผู้ปกครองเหล่านี้นะครับก็จะสะท้อนความคิดเห็นออกมาครับว่าระบบรักษาความปลอดภัยระบบป้องกันความเสี่ยงทั้งหลายของนักเรียนในอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นโมเดลที่น่าสนใจนะครับเขามีรถโรงเรียนสีเหลืองใช่ไหม school bus เขามีการดูแลอย่างไรมีการสร้างอย่างไรในระบบเหล่านี้ติดตามได้จากรายงานของเสียงอเมริกาครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แล้วก็ เสียใจเสียดายชีวิตเด็กๆเขาคือเรานึกภาพอะเนอะว่าเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย
หนูรู้สึกแบบเสียใจอะค่ะสำหรับเด็กพวกที่เขาเสียชีวิตไป เพราะเขาแบบว่าก็คิดว่าแบบได้ไปเที่ยวสนุกแล้วก็อยู่ดีๆไฟไหม้
นี่คือเสียงสะท้อนจากชาวชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาที่มีต่อเหตุสะเทือนใจหลังเหตุการณ์เพลิงไหม้รถโดยสารทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีเด็กนักเรียนและครูเสียชีวิตรวมกันทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ราย เหตุโศกนาฏกรรมดังกล่าวไม่เพียงแต่จะสร้างความโศกเศร้าและความกังวลให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองแต่ยังทำให้สังคมพูดถึงปัญหาเรื่องความปลอดภัยและมาตรการป้องกันและมีการหยิบยกรถรับส่งเด็กนักเรียนในอเมริกาว่าเป็นตัวอย่างที่หลายฝ่ายอยากให้ลองศึกษา
Say hi ยัง Hi ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
ดวงกมลสิทธิวีรกุลหญิงไทยในเมืองนอร์ทฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนียส่งลูกชายไรโออัศวินลาวัยเจ็ดขวบขึ้นรถโรงเรียนเป็นประจำทุกเช้าเธอบอกกับ วี โอ เอ ไทยว่าช่วงแรกมีความกังวลอยู่บ้างแต่เมื่อลูกชายสามารถปรับตัวได้และได้เห็นความปลอดภัยของระบบจัดการรถโรงเรียนก็สบายใจที่จะปล่อยให้ลูกชายซึ่งเป็นเด็กพิเศษโดยสารรถโรงเรียนทั้งขาไปและขากลับ
บายเร็ว ก็คือเขา เอ่อน่าจะแบบว่าเหมือนผ่านการอบรมอะไรมาดีแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็รถโรงเรียนยังไงที่นี่เขาก็ให้ความอะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อ รถคันไหนมาหรืออะไรเงี้ยถ้ารถโรงเรียน stop หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะให้แบบว่ารถโรงเรียนเป็นอันดับแรกเลย
ไม่เพียงแต่การเดินทางไปโรงเรียนปกติดวงกมลก็เคยให้ลูกชายเดินทางไปทัศนศึกษาหรือ field trip นอกสถานที่กับเพื่อนๆซึ่งมีคุณครูและผู้ปกครองอาสาสมัครคอยดูแล
โรงเรียนนี้เขามี field trip บ่อยเอ่อคือไปบางทีไป museum บางทีปีละครั้งสองครั้งแล้วแต่ แต่ก็มีกังวลหน่อยๆ ตอนแรกก็ว่าจะขับรถตาม แต่ก็คือแบบว่าเชื่อใจในทางโรงเรียน เพราะว่าเอ่อเขาน่าจะ professional พอ
เช่นเดียวกับเอ็มออนสังวานพาณิชย์ คุณแม่ลูกสามในรัฐแคลิฟอร์เนียกล่าวว่า เธอรู้สึกเป็นห่วงเพียงเล็กน้อย ที่จะส่งลูกสาววัย แปด ขวบไปทัศนศึกษานอกเขตลอสแอนเจลิส แต่ด้วยระบบความปลอดภัย และการให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม ทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยาก
Volunteer ที่โรงเรียนเขาก็จะขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนะคะว่าใครจะไปช่วยได้ แล้วถ้าใครจะไปกับ field trip ก็ไปได้ เขาก็จะมีกำหนดว่าให้ไปกี่คนต่อห้องอะไรประมาณนี้ค่ะ บางครั้งก็ให้ไปนั่งกับรถบัสกับนักเรียนบางทีก็ให้ผู้ปกครองขับตามไป
ด้านธนพรเตชาวุฒิวัฒน์ผู้ช่วยครูระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียน Grant Elementary ในลอสแอนเจลิสบอกกับ วี โอ เอ ไทยว่า จากประสบการณ์ในการทำงานมา หก ปี เคยได้สัมผัสการเดินทางไปทัศนศึกษากับเด็กๆมาแล้ว ซึ่งจะมีการจัดปีละอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยโรงเรียนจะได้รับเอกสารยินยอมจากผู้ปกครองก่อนขึ้นรถทุกครั้ง และมั่นใจถึงระบบของรถโรงเรียนในอเมริกา ที่ถูกออกแบบมารองรับในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น
ก็คือสีรถบัสของที่นี่มันจะเป็นสีที่เฉพาะเลย จะไม่เคยเห็นรถชนิดอื่นแบบอื่น หรือไม่สามารถมีใครเอาสี อันนี้ไปไปใช้ในรถของตัวเองหรือบริษัทตัวเองหรืออะไรได้เลย มันจะเป็นชื่อสีว่าเป็น School Bus Yellow เลยเป็นสีเฉพาะ ในรถบัสก็คือรถบัสที่นี่จะมีมี exit อ่าหลายที่มากก็คือนอกจากที่จะออกทางประตูทางขึ้นข้างหน้าได้แล้วเนี่ยในกรณีที่ถ้าต้องออกทางนั้น ก็จะมีด้านข้าง เขาก็จะมีป้ายบอกว่าโอเคมี exit จะมีด้านบนหลังคาแล้วก็จะมีด้านหลังด้วย พอเราขึ้นไปรถบัสเด็กนั่งเรียบร้อยเนี่ยค่ะ คนขับเขาก็จะอธิบายบอกว่าโอเคเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฉันไม่สามารถ operate รถได้อยู่ต้องทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยคือตรงที่เป็น emergency exit ตรงที่ด้านข้างเนี่ยค่ะติดกับที่นั่งเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กนั่งโดยเฉพาะเด็กเล็ก
Growing up being Thai American, I definitely do realize um, being here, there are a lot of rules and regulations, which sometimes it can feel burdensome, but at the long
ด้านธัญญายูนเรียงจารุสมบูรณ์ ผู้อำนวยการแคมป์วัดป่า ค่ายพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพื่อเยาวชนไทยอเมริกัน ที่ก่อตั้งมาแล้ว สิบหก ปีมองว่า การเกิดและเติบโตในอเมริกา ทำให้เธอได้รับการปลูกฝังเรื่องกฎระเบียบ รวมถึงมาตรการความปลอดภัยจากโรงเรียน บางครั้งการปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ อาจทำให้รู้สึกยุ่งยาก แต่ในระยะยาว ล้วนเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกฝ่ายและการที่อเมริกามีมาตรฐานความปลอดภัยสูง ก็ทำให้คนเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสบายใจ
ไงก็ช่างเขาจะให้รถ
ผู้ปกครองชาวไทยในอเมริกาที่พูดคุยกับ
รถโรงเรียนนี่คือแบบว่า
วี โอ เอ ยังกล่าวทิ้งท้ายว่า
ไม่ คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้นมัน
การยกระดับความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถ
เป็น บุคลากร เขาจะต้องมีการตรวจ
หากมุ่งมั่นที่จะทำจริงๆและไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมแบบนั้นอีกในอนาคต ข้อมูลอ้างอิงจากสมาคมขนส่งและโดยสารนักเรียนแห่งชาติของสหรัฐระบุว่าปัจจุบันทั่วอเมริกามีรถโรงเรียนทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น คันและมีนักเรียนใช้บริการรถโรงเรียน ยี่สิบเจ็ด ล้านคนต่อวันส่วนข้อมูลจากองค์การบริหารความปลอดภัยการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น เอช ที เอส เอ พบว่าในช่วง สิบ ปีตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มีรถโรงเรียนที่ประสบอุบัติเหตุถึงขั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบแปด เหตุการณ์และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน หรือเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ที่อยู่ในยานพาหนะคันอื่นที่ชนกับรถโรงเรียนหรือเป็นคนเดินถนนในขณะที่มีเด็กและเยาวชนในรถโรงเรียนเสียชีวิต สี่สิบสอง คนในรอบ สิบ ปี สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย